สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องพัสดุกันนะครับผม
Nice.
นี่จะเป็นการแกะกล่องพัสดุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในช่องของผมตอนนี้นะครับเพราะว่าจำนวนกล่องพัสดุคือมันเยอะมากก็คือสปอยประมาณสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบกล่อง มันเป็นกล่องพัสดุที่ผมดองเอาไว้ตอนที่ผมกลับบ้านนะครับผมผมสั่งของแล้วมันลงมาที่นี่นะเออสั่งแล้วลงลงลงแล้วก็ฝากอาจารย์ที่หอเก็บเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนกันนะครับผมและนี่คือกล่องพัสดุทั้งหมดที่ที่ดองเอาไว้
何？お前はもう死んでいる。
โอเคเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันดีกว่านะครับผมเออเรามาเริ่มไปที่กล่องแรกกันเลยนะผมอันนี้มันจะมีกล่องที่ผมได้ส่งมาจากบ้านที่ภาคใต้ด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่อยากเก็บไว้นู่นเนาะเพราะว่ากลัวแบบเดี๋ยวปลวกมันจะกินเพราะว่าผมน่าจะกลับมานี่นานอยู่ก็เลยส่งมาด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่กล่องที่ผมส่งมาหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับผมนี่น่าจะเป็นการแกะกล่องที่มาราธอนอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับอันนี้เสิร์ฟหัวใจยายน้องสาวนะครับผมอันนี้สองเล่มจบนะเรื่องนี้ของลักพิมพ์อันนี้อะไรเนี่ยมหาศึกลูกแก้วอะไรแว่นผมแตกนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะอ่ะเผื่อเพื่อนไม่เชื่อว่าแว่นผมแตกจริงนี่โดนโดนหมาน้องสาวกัดนะครับผมสองอันนะครับพังไปหมดแล้วนะครับผมยังไม่ได้ไปตัดใหม่เลยนะอันนี้มหาศึกลูกแก้วมานะนะครับผมอันนี้ผมก็ได้มาทั้งหมดสี่เล่มนะอันนี้รู้สึกออกมาถึงเล่มห้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อกันอีกทีนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ร้านที่เชียงรายด้วยนะผมร้านหนังสือประจำผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายวอล์กกันที่ร้านหนังสือหนังสือเชียงรายนะก็เดี๋ยวเรามีแผนว่าว่าถ้าผมว่างนะผมมีแผนอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำมากๆเลยหนึ่งอย่างนั่นก็คือผมอยากจะไปถ่ายร้านมังงะแบบทั่วประเทศไทยเลยนะเดินทางกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเรามีงบมากๆก่อนนะ <laughs> แล้วก็ร้านที่เราจะไปนี้ไม่ใช่ร้านที่อยู่ในห้างนะผมเป็นไม่ใช่ที่อยู่ใน บี ทู เอส หรือว่าในพวกอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วพวก บี ทู เอส นานาอินอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะผมจะไปร้านที่เป็นแบบเป็นร้านหนังสือจริงๆนะ
Oh my God!
เป็นร้านหนังสือแบบที่เปิดมานานเลยเป็นร้านหนังสือการ์ตูนในพวกเนี้ยเดี๋ยวว่าถ้าเรามีงบมากๆนะเดี๋ยวเราก็จะทำกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มวอล์กกันที่ร้านเชียงรายก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นแนวสยองของลักพิมพ์นะครับผมอันนี้หุบเขาสยองขวัญนะอันนี้มันอยู่ในซีรีส์ในซีรีส์อะไรแล้วอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญของลักพิมพ์นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมเห็นมันถูกดีนะสี่สิบบาทผมเลยเลยเออลองซื้อมาเล่นๆดูแล้วกันก็ส่วนมากในที่สั่งมาก็อาจจะเป็นพวกลักพิมพ์มีฟินิกซ์แล้วก็มีของสยามนะที่สั่งไปจากเว็บอันนี้ ฮะผมสั่งเรื่องนี้ไปด้วยเหรอ หรือว่าเขาแถมมาวะ นี่นะผมข้อเสียของการที่เราสั่งของและดองไว้นานๆคือเราจะลืมนะว่าเราสั่งเรื่องไหนไป อ๋อเป็นโปสการ์ด ผมก็แบบแกะมาแล้วตกใจแกแบบเฮ้ย อะไรวะ <laughs> ตกใจมากเลยนะเมื่อกี้แบบเฮ้ยสั่งเรื่องนี้ไปด้วยคือผมไม่ได้ตามเรื่องนี้นะแล้วจำไม่ได้ด้วยว่าเคยสั่งไปสรุปโปสการ์ดไคจู กับสติกเกอร์โอ้โหใจหายวาบเลยแบบเชี่ยชิบหายแล้วสั่งด้วยเหรอวะหรือว่าส่งโกงมาวะโอเคพี่ก็ เล่นยัดใส่หนังสือมาเลยนะครับผมโอ้โหไม่ต้องกลัวยับนะครับผมอันนี้นี่เป็นโปสการ์ดนะตอนแรกผมว่าจะซื้ออันนี้แหละอ่าอันนี้แล้วก็เขาว่าเฮ้ยเอาคู่กันไปเลยน้องผมเลยอ่ะเอาคู่ก็ได้ เสียววาบเลยเมื่อกี้เสียววาบเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเอากล่องต่อไปกันดีกว่านะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของที่ผมส่งมาจากที่บ้านที่สงขลานะครับผม มันอาจจะมีซ้ำนะเดี๋ยวเราก็จะไปกันเร็วๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวต้องหาเงินไปซื้อไฟอีกสักดวงนะครับผม อันนี้ใช่ อันนี้ผมส่งมาจากบ้านจริงๆด้วย อ่าเราโอ้โหโอเคไม่บุกอะไร นี่นะผมฮานอยนะแบบมังงะนะผมอันนี้เราแกะไปละเอ้ยอันนี้เราแกะไปแล้วเมื่อเราก่อน นี่เราก็จะไปได้เร็วนะเกมลูกเต๋าเทพเงา แล้วก็เมดคาเฟ่นะครับผมอ่ะเราไปเราก็จะไปกันเร็วๆเลยนะครับกล่องที่เราเคยแกะกันแล้วนะ
เอากล่องที่อาการน่าจะโคม่าที่สุดนะครับผมเอากล่องนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นที่อยู่นะไม่ไม่ใช่ที่อยู่ผมด้วยน่าจะเป็นของกองเก่า อันนี้เรื่องอีหยังอ่ะเนี่ย อ๋อ แกะแบบนี้ไปเลย อ้าว อันนี้กดกาชานะผมเล่มหนึ่งสองนะสามสี่อยู่ร้านหนังสือที่เชียงรายเดี๋ยวเราไปเอากันแล้วก็ผมยังมีมังงะที่ผมดองไว้อยู่ที่ร้านประจำอีกแห่งหนึ่งเป็นเวลาหกเดือนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่หกสิร้านนั้นน่ะ ผมดองไว้ประมาณ เกินเก้าอ่ะเกินเก้าเดือน
何？お前はもう死んでいる。
อันนี้ของจากบ้านแน่ๆเลยดูทรงแล้ว ใช่เลยมาหากำมา กระบวนการกำมาลอ ดึงยากเว้ย วนการกำมรอนะผมเล่มหนึ่งสองนะอัศวินผู้อ่อนแอเวล เก่า ตำนานนัก ตำนานนักล่ามังกรนะผมอันนี้กดกาชาและนี่ก็กดกาชาอ่าใช่ครับผมซื้อมาซ้ำนะครับ คือกดกาชานี่ผมซื้อไว้นานมากแล้วลืมเอ้ยอันนี้ผมเป็นเล่มหนึ่งก็ซื้อมาเล่นๆอ่าเรียบร้อยซ้ำมากล่องต่อไป ถ้าคลิปมันยาวเราขอจะขอตัดเป็นสอง part นะครับผม เรื่องอะไรครับเนี่ย เอ่ออุ่นไอริมฝีปาก ริมฝีปาก สีซากุระ โอ้ โอ้โหปวดไหล่เลยนะครับผมเรื่องนี้สองเล่มจบนะและฉันซื้อมาทำไมเนี่ย ไหนดูแล อ๋อเป็นแนวยูริเนาะ ผมจำไม่ได้ว่าผม ซื้อมาทำไมตอนนั้น เห็นมันถูกดีนะก็เลยลองซื้อมา ผมก็ไม่เคยเห็นอันนี้ด้วยเห็นมันสองเล่มจบก็เลยซื้อมา โอเคเกะกันโคตรเร็วเลยเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ โอ้ โอเค ปะปะดาปะดาอืม เรื่องอะไรล่ะเนี่ย เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ไม่คือไอ้นี่มันบังไงไอ้ ชื่อมันชื่ออะไรแล้ววะ บัสไลเยียอ่าใช่บัสไลเยียมันบังผมว่าเฮ้ยบัสไลเยีย เรื่องอีหยังวะเขาก็แถมบัสไลเยียไว้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึง อุ๊ย หลายใบด้วยนะเนี่ยไม่ไม่ใช่นั้นนะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยเออบัตโปสการ์ดบัสไลเยียนะ <laughs> ตกใจหมดว่า บัสไลเยียเรื่องอะไรวะ สั่งไว้ตอนไหนวะ ตกใจประมาณพอๆกับเห็นเล่มนี้เลยแหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นไคจูเล่มห้านะผมพร้อมทางโปสการ์ดของทางอนิเมะนะครับ โอ้โหมีแต่อะไรให้ตกใจแล้วเนี่ยกล่องต่อไปกันครับกล่องนี้แต่ว่าการนอนกล่องแบบนี้มันไม่ดีนะครับผมผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าหนังสือจะมันจะเสียหายตรงไหนหรือเปล่าเราจะติดต่อคนส่งได้หรือเปล่านะ เพราะบางทีเรา ดองไว้จนแบบลืมแล้วว่าเอ้ยสั่งจากคนไหนคนไหนแชทเรามันก็รันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำ นายหมาป่าโอกามิคุงนะครับผมเล่มหนึ่ง คือ มันเป็นเรื่องที่ลักพิมพ์มันออกเล่มต่อมาใช่ไหมแต่ว่าระหว่างรอเล่มต่อมันอะ โอ้ยตายตายตาย ออกเมื่อปีห้าเก้านะนี่หนึ่งหกทับห้าเก้าเพิ่งออกเล่มต่อปีไหนปีหกห้า กี่ปีห้าเก้าห้าเก้าหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกปีกว่าจะมีเล่มต่อ What? What the fuck? มันนานมากๆจริงๆนะครับผม อ่ะต่อไปคือตอนนี้กองขยะข้างหลังผมคือ เก็บกันตายแน่ๆครับเนี่ย รักเราดังพายุดอกไม้นะครับผมอันนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะครับผม โอ้เหนื่อย รักเราดังพายุดอกไม้ จำไม่ได้แล้วว่าได้มาสามร้อยหรือเปล่านะผมเรื่องนี้กล่องต่อไป เจ ที Book แล้วอันนี้มันเรื่องอะไรอ๋อ Doctor Doctor Stone ใช่ Doctor Stone อันนี้แกะง่ายมากเลย เล่มยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะผมแบบแถมโปสการ์ดอ่ะ ที่เงียบอะไรไม่ใช่อะไรนะเหนื่อยครับ อ่ะนี่อันนี้เป็นแถมโปสการ์ดนะครับผม แล้วก็การ์ดแดงนะครับผม เดี๋ยวนะ โอเค ผมเลือกผมซื้อโนเอลซ้ำมานะครับ My Hero Academia เล่มสามสิบสี่แล้วก็มีเป็น เกิดใหม่ในต่างโลกนะครับผม Black Clover เล่มสามสิบสอง โปสการ์ดตั้งไว้ก่อนโปสการ์ดเยอะมากเลยนะต่อไป อันนี้ อ๋อที่แถมชิกินะครับผมเป็นของ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์เล่มแปดนะครับ รู้สึกเล่มสิบออกแล้วยังวะ เบลอมากเลยตอนนี้ <laughs> ลืมไปหมดแล้ว อ่ะ โอเค